เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งคนขุมตาเขียว ฮะ
ตาเขียวเขาหล่มตามแม่บน
มาสอบสวนกันไปถือกำปั้นผู้ใดใส่มากันนะใส่เบิ่ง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 
โอ้ยมันสิเป็นหยัง
เออ
เป็นหยังเขาหล่มหน้าบ้านนี่
นี่มาทำท่าว่าล่มอันเสียงโบกเวกโว้ยจะบ่งให้โลมือนั่นแม่นบ่
บ่นะ
ฮะ
บ่มีนะไปหล่ม ออกมาข้างนอกตัว
ฮะ
ออกมาซื้อเรา
ถือบ่ถือบ่ถือ กำปั้นผู้ใดถือกำปั้นผู้เยี่ยมหรือถือกำปั้นผู้ใด
โอ้ยถือกับวันเฮ้ยเย็น
เดี๋ยวใส่เอ้ย ให้เบิ่งคักๆนะ
บู๊
ว่าขึ้นโน่น
นอนยังไงมันเศร้าบ่แห้งหรอกตัว เอามันคนเขาสิมานอน
ฮะ
มันกิน
แม่น เออ
ไผว่าก็ปั่นใส่
ไปอันไปยักไปกวนเขาย่ำเขาไม่ลอยไปเล่นวงใฮโลย่ำเขาอารมณ์บ่ดีเนาะไปกวนเขาติล่ะ
โอ้ย ไผละว่ากวนเขาก็ไปกวน
โอ้ยได้ยินอยู่มื้อนั้นว่าเห็นวงใฮโลแตกออกแซวซะมื้อนั้นแม่นอยู่บ่
บ่มีนะ
แม่นก็คักเสียง้เห็นแต่ว่า
โอ ยคน ว่า อันนั้นคือวันเสาร์คนตัวนั้น
นี่แต่มันออกมานี่มันออกมานี่ว่าซั่น ออกมาใส่กับกูนี่ว่าซั่นอยู่ทางได้ยินอยู่
ว่า
โอ้บัดได้แท้
มันตัวเนี้ยก็
นี่ บัดได้แท้ถือกำปั้นเขาโอ้
ตัวเนี้ยก็พักยาตัวน่ะ เบิ่งแน่โอ้ยนี่กูมากลุ่มมาฟังกันนั่นเขาเฮ็ดเวียกเขาสิพาไปขุดปูนเขา
นี่ พี่น้องผู้ที่มาใหม่ยังบ่ได้เคยเห็นกันนี่เราผู้ที่เราไปหากาบกล้วยมาให้ไปหากาบกล้วยแต่ว่าได้ใบมาลดสุกหนึ่งพอดีกลายไปเห็นเราขุมตาเขียวก็เลยว่าโอ้ยไปถือกำปั้นอยู่วงใฮโลมาแล้วเนี่ยว่า
ความสะอาด คือกับปั่นมันมีแต่พวกเนี้ยมันสิฆ่ากันไว้
อันนั้นล่ะ
มันจะเมีย
มันขันย่ามเพิ่นอะเดี๋ยวเพิ่นก็ทำท่าแสดงว่าเพิ่นเก่ง
เบิ่งแน่สิพาเฮ็ดเวียกนี่
เดี๋ยวเจ้ายินดีๆก่อนเบิ่งมันเจ้าไปหาหมอมาแล้ว
โอ้ยสิไปหาหมอยังยากเขาหายา
ผู้ใดก็มาคือกำปั้นหนักแท้ไปแจ้งความว่าทำลายร่างกายไหม
หนักป่าบ่ บ่นะ
โอ
ไป้เขาลมเองถามแม่โบเป็นหยังแม่โบก็
มันเนี่ย ก็ใส่ยงใฮโลแล้วทำท่ามาล่มเก็บหลักฐานมันวะ
ว่าเขามาซื้อเราเขาสิเมียไม่นอน อย่าง
โอ้ย
เขาสิว่าขึ้นตายเขาเศร้าไปแห่ง ว่าเดี๋ยวเขาทายาเหลือง ทายาเหลือง
โอ้ย
เอาแอลกอฮอล์ละ
มักหลายว่าเบิ่งเบิ่งคอยขอถ่ายคักๆเบิ่งอีกว่าเบิ่งเบิ่งเจ้าเก็บอยู่บ่เก็บบ่
บ่นะ ยังกินเหล้าเสืออยู่ จะไปเก็บยัง กินเหล้าเสมออยู่ว่านก็กินวัดนี่ ไปชุดคนดิ
นี่ละ นี่ละอุทาหรณ์เวลาเขา ทำไอ้เขาเล่นใฮโลเขาอารมณ์บ่ดีเลยแต่ยักกัน20 บาทก็ฆ่ากันตายย้อนอย่างนี้ตัวนี้ไปก่อกวน เขาสิฟังเสียงใฮโลว่ามันขึ้นต่ำหรือสูงก็ไปใส่กวนก่อย่างกายหน้ากายหลังอยู่
ว่า นี่นะให้งัวเขาใกล้ก็พวกนี้เขาไปเล่นพวกเล่นอยู่ข้างใน
เขาก็เลยมันเนี่ยมีผู้ลางคนน่ะมันเสียเงินขั้นเขียวเขาก็เลยลูกใส่บักแก่ๆตอนนั้นลงกับหมองกีดิ
ลงมาบ่ถามไม่เห็นนี่ถามคนนี้แหละ
เออ
ถามแม่บัวแม่บัว
เออ
ย่างมาส่ง
เอาโมโหละ ผู้ใดตีเราก็ไปแจ้งความเอา เมาจนบ่ฮู้ที่ว่าถือกำปั้นผู้ใดวันต่อไป
โอ้ย มันสิถือกำปั้นมันต้องถามแม่บูยังไง แม่บูมาแวะซื้อเหล้าก็ต้องมา
โอ้ ถ้าบ่ถือกำปั้นอยู่วงใฮโล ถึงขนาดย่างไปซื้อเหล้าแล้วก็ล้มหัวนอกพื้นหัวฟาดพื้นนี่ก็เหมือนคนตายเลยนะคน <laughs> เออ เอาเป็นว่าบ่ถือกำปั้นก็ล้ม <laughs> แต่สรุปแล้วนายถือกำปั้นแล้ว ว่าเมื่อนั้นวงใฮโลมันแตกกันออกมานะ ได้ยินแต่ว่าฆ่ากันแล้วว่าซั่น <laughs> เออ ผู้ใดก็ได้ ยามคนเล่นไฮโล คันบ่มีเงินอย่าไปวนแท้ๆ เด้อ เดี๋ยวสิขุมตาเขียวแบบพ่อใหญ่นี่ <laughs>